คุณสมคิดจำพลผู้ใหญ่บ้านโพนค้อ คุณวารินคำมูลจากโพนค้อ คุณสิงห์กร แสงเขียวจากโพนค้อ คุณหนูพินหนูคล้อย ผู้ช่วยบ้านโพนค้อ คุณออนอนง พรหมบุญจากโพนค้อ แม่สุกัน แก้วกล่องจากโพนค้อแม่โบ แก้วกล้องโพนค้อครับ จากพ่อเด้าเลครับพ่อเด้าเลพ่อเด้าสังคุณอนันต์แสงดีคุณกิติใจแสงดีคุณเอกพลแสงดี
สี่ศพน่าสิเอามานี่หมดแล้วเนาะ เรียงกันเลยสี่ศพ
คุณบรมแสงดีนางวิชดาสิมลี
คือเครื่องบินตกอะเนาะ
นายมโนดก้องเสนะ คุณสมชายวงพักพงพักดีคุณสมหวังเพียเทพคุณวังเพียเทพ คุณมังเพียเทพคุณหนุ่มเพียเทพนาอินทรีย์คุณธนากรพรหมใจคุณเรียนพุ่มกิ่ง แม่เพลินรัตนา พ่อ คุณเกรียงไกลปราบวิชัยคุณคำเหลืองหงชุมอนิคุณสมคิดจำพลวารินคำมูล สินกรแสงเขียวหนูพินหนูคล้ายอ่อนอนงพรหมบนสุกัน แก้วกล่องและก็สุดท้ายแม่บัวแก้วกล้องนะครับ พระคุณเจ้ากำลังพิจารณานะครับ เข้ามาพำนักพักอาศัย สามหมื่นวันต้องโยนคืนเขาไป วิงวอนใครไม่อาจขอต่อสัญญา แม้หมอดีผีดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจำพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายให้ไว้กับโลกา สิ่งนำมาติดตามตัวชั่วกับดีนะครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านประธานในพิธีนะครับ กระผมนายวรศักดิ์ภูเวียงจันทร์ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพ ให้เป็นผู้นำเรียนประวัติผู้วายชนนะครับ ประวัติผู้วายชนชาติกำเนิด คุณพ่อคำผลแสงดีนะครับเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เป็นบุตรพ่อศรีเรืองแม่สุขงทองแสงดีสองนางยี่พินรัตนา สามพระปิ่นครับสี่นางสาวรัชนีกรแสงดี ประวัติการเจ็บป่วยนะครับคุณพ่อคำผลแสงดี ได้ล้มป่วยลงเมื่อปีที่ผ่านมา ด้วยอาการความดันโลหิตสูง กล้ามเนื้ออ่อนแรง โรคแทรกซ้อน จากการที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ทำให้ภูมิคุ้มกันภายในบกพร่อง แทรกซ้อนด้วยปอดอักเสบญาติพี่น้องบุตรหลาน ได้พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่อาการไม่ดีขึ้น เมื่อปลายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจึงได้นำมาพักรักษาตัวที่บ้าน ดูแลอย่างใกล้ชิด แต่อาการไม่ดีขึ้นสุขภาพร่างกายทรุดลงเรื่อยๆ ครั้งเมื่อถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที พ่อคำเผิงแสงดีได้จากไปอย่างสงบสิริอายุได้ หกสิบหกปี
ตัวนั้นเขาเอา
อสมแห่งประเทศไทยนะครับ
เป็นคือกัน รุ่นนี้ฮะ
มอบเงินสงเคราะห์แก่ทายาทนะครับ เรียนเชิญ
มันบ่เกี่ยว
อาจารย์มนนะครับกราบนิมนต์ครับ
ของตัวเป็นจากมือเลย เป็นจากมือแหละตัว
สองเดือนสามเดือนแล้ว
ของเฮาก็เริ่มเป็น
ครับ เรียนเชิญครับท่านดรชาญชัยคำจำปานะครับท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีนะครับ
เรียกพยาเรียกตัวตัวจอ
นิมนต์พระคุณเจ้า ท่านพระครูวรวงศ์สังวรกิจหรือท่านพระอาจารย์นวลเจ้าอาวาสวัดโพนทานะครับ กลับมนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สจ สจ
ครับก็ต้องกราบขอบคุณพระอาจารย์ วรวงศ์สังวรกิจครับพระครูวรวงศ์สังวรกิจหรือพระครูมนนะครับเจ้าวาดวัดโพนทา ที่มีเมตตามาพิจารณาภาพบางสกุลชุดใหญ่ ก็ขอบคุณทางดรชาญชัยคำจำปาครับ อดีตนายกเทศมนตรีตำบลพระสอนครับ แล้วก็ลำดับต่อไปยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งครับ
นอกก็มาเลยแต่อีกก็ได้
ชีก็สิบแปด
เขาโหรู้จักโพดเพิ่นเลย
เรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่าน นะครับเรียนเชิญธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นักตโต ผู้ใหญ่ทอมมี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทอมมี่ ผู้โตด้วยนะครับตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้ว ผู้ใหญ่คนขยัน นะครับ ขอบคุณไปยังทุกท่านนะครับและขอขอบคุณ สมาคมกู้ภัยศรีสัตนคราชนะครับสมาคมกู้ภัยศรีสัตนคราช ท่านสารวัตรอ้นวันนี้ไม่มา ท่านสารวัตรอ้นไม่มาส่งทีมงานมาแล้วก็ เชิญที่บ้านเจ้าภาพนะครับ เชิญบ้านเจ้าภาพ บ้านเจ้าภาพ ผมในนาม ของทางเจ้าภาพ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับแล้วอย่าลืมครับผมอบตว่า ผมอบตเบอร์หนึ่ง อบตเบอร์หนึ่ง อบตเบอร์หนึ่งขอบคุณครับ
โอ้ยเฮงยังไม่ได้ให้ให้แดโต ด่างเฮงก็ให้เรา ต้องปิด บ่ต้องปิดดอก สี่นะวันนี้มันจะกลับ